วลา อันมีพุทธาธิรัตนาในนั้น หนแห่งหันประตูเมือง รัศมีเฮืองงามยิ่ง ผาถ้ำติ่งตั้งอยู่สุมอู คุณลูและอัวเคียม และเทพยดาเจ้าทั้งหลายอันย้ายยังอยู่ในกำปัจฉิมทิศา และเทพดาเจ้าทั้งหลายอันย้ายยังอยู่ในกำทักขิณ จูนเจือกินหลายหลากมากมวล เขาแดนเมืองผาตั้งในเฮืองวิเศษ ผาตัดเกตเป็นของเขตทวาราม เป็นภูมิสถานกรุงศรีสัตนา ผู้ศรีอาจมิ่งจอมเมือง จอมคำเมืองสัมภูจอมเพชรอยู่หอละดี นั่งกองฮีนอนแทบเท้า อยู่ด่านดาวปันสีม เสาทักขิณหลักมั่นใต้คัน และเสียงดงแดนหลักหมื่น เสียงล้อซื่นส่องมอง เสียงเหล็กเสียงทองงามล้ำเลิศ เสียงหมวกกำกุนสโล เสียงน้อยงามอาโปแฝงฟูง เสียงมวลตั้งอยู่กลางเมือง เสียงยืนงามเลิศล้ำ สังคโลกเสียงแก้วเป็นภูมิสถานอันวิเศษ เขตน้ำพุนมีพญานาค 15 ตระกูล มีนางดำอยู่กกทอน นางดอนอยู่กกเฮือ นางผมเผืออยู่เหนือท่าสร้าง ท้าวตงกวงอยู่ปากคาน ท้าวทองจานอยู่ผาเดียว ท้าวคำเหี่ยวอยู่ผาเสือม ท้าวบุญเฮืออยู่ก้อนกายฟ้า ท้าวคำลามอยู่ผาบัง ท้าวคำบังอยู่ภูสร้าง ท้าวบุญกวงอยู่ภูสวง ท้าวบุญยวงอยู่ก้อนมีดแอน ท้าวคำแอนอยู่ก้อนผาสว่าง ท้าวจูงละวาอยู่ผาสุมเสา อุดสูพระนาคเจ้าอยู่เฝ้าสมดง ท้าวใจจำนงอยู่ฮักษาพระบาท ศรีสัตตนาคเจ้าอยู่เฝ้าจอมศรี มี 15 ตระกูลกับทั้งพระลักษีสองพี่น้อง เนาแห่งห้องบัวลำพาอันฮักษาบวรพระพุทธศาสนา เฮียกว่าอารามมาเขตบ้านเมืองลาวล้านช้างที่นี้เป็นเขา ม ตาบต่อเท่าทั้งใต้ลีพี ทางเหนือผาไดผาด่าง ข้างซ้ายกรุงศรีอโยธยา ข้างขวาแดนแก้วเป็นเขต ภายใต้ตั้งแต่เมืองจำปาสัก อัตตปือ มุนซี สีโคตตะบอง หนองหาน หนองคาย และเทพดาเจ้าทั้งหลายอันฮักษาฮอยพระบาททะลากธาตุเซิงซุม และธาตุพนมงามสมศรีสะอาด ขออัญเชิญเทพยดา เทพอาฮักษ์ มีสุวรรณนาค เกศเหลื่อมหลากเหล่าดำ และเทพดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จมาเป็นสักขีทิพยานในเทพ มหาสโมสรอันอุดมสมาคมด้วยพิธีมังคลาภิเษก ตามมาลากำหนดรัตนามงคลพุทธิมหาเจติย พร้อมด้วยสังฆาราสาม ในคามวาสี อรัญญวาสี ซึ่งเป็นเจ้าคณะสังฆาผู้ใหญ่ มีพระเดชพระคุณพระราชวชิราธรรมโสภณ หรือหลวงปู่มหาศิลา พร้อมด้วยพระเถระน้อยใหญ่มาเป็นประธาน ขออัญเชิญเทพดาเจ้าทั้งหลาย ทุกตนทุกพระองค์มาฟังวัจจนังรัตนามงคลปริตตสูตรอนุดม ของสมเด็จพระบรมศาสดาโคตมะสัพพัญญูพุทธเจ้าทวันก็ข้าเทอญ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhādhicco mahātejo dhammacando rasāharo saṅghatārakkhano seṭṭho amhe rakkhantu
pāyā.
Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Buddho viya buddharūpampi mahātejaṃ mahānubhāvaṃ. Bhavatu yāva Bhagavā mano sattā aṭṭhavidhā vihārasampanno niccaṃ
sayaṃ
sukho no bhagavā. Dānapāramī sampanno
niccaṃ
sayaṃ sukho no bhagavā. Dāna upapāramī sampanno niccaṃ sayaṃ sukho no bhagavā. Dāna paramatthapāramī
sampanno
niccaṃ sayaṃ sukho no bhagavā.
Sīlapāramī
sampanno niccaṃ sayaṃ sukho no bhagavā. Sīla upapāramī sampanno niccaṃ sayaṃ sukho no bhagavā. Sīla paramatthapāramī sampanno niccaṃ
sayaṃ
sukho no bhagavā. Nekkhammapāramī sampanno niccaṃ sayaṃ sukho no bhagavā. Nekkhamma upapāramī sampanno niccaṃ sayaṃ sukho no bhagavā. Nekkhamma paramatthapāramī sampanno niccaṃ sayaṃ sukho no bhagavā. Paññāpāramī sampanno niccaṃ sayaṃ sukho no bhagavā. Paññā upapāramī sampanno niccaṃ sayaṃ sukho no วา ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา วิริยปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา วิริยอุปปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา วิริยปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา ขันติอุปปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา สัจจปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา สัจจอุปปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา สัจจปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา อธิฐานปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา อธิฐานอุปปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา อธิฐานปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา เมตตาปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา เมตตาอุปปารมี Sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Mettā paramatthapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Upekkhā pāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Upekkhā upapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Upekkhā paramatthapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Dasapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Dasa upapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Dasaparamatthapāramī
sampanno.
Sammā.